ตัวนี้จะเป็นน้ำหอมปรับอากาศนะคะสำหรับแขวนในรถนะคะ กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่น Fresh Eucalyptus นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่ทางบ้านดินหอมได้ปรุงขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีความสดชื่นมากๆกว่ากลิ่นยูคาลิปตัส เพราะว่ามีส่วนผสมของการบูรพิมเสนและเมนทอลด้วยนะคะ ก็เลยมีความสดชื่นมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ใช้แก้วิงเวียนศีรษะแล้วก็แก้ผื่นลมพิษได้ด้วยนะคะ จะเป็นน้ำมันบริสุทธิ์ค่ะ จะเป็น essential oil ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ทีนี้นะปรับเอามาใช้มาใช้แขวนในรถเผื่อว่า เอ่อ เวลาอยู่ในรถเนี่ยแก้การเมารถได้ด้วยนะคะ ก็แขวนไว้นะคะ ทีนี้เวลาใช้งานเนี่ยอยากจะแนะนำนิดนึงนะคะ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยบางท่านแบบอาจจะยังไม่รู้วิธีเนาะ เพราะว่าจุกไม้ตัวนี้มันจะเป็นจุกที่สามารถส่งกลิ่นในรถได้นะคะ คือจะเป็นตัวที่ซึมซับน้ำมันด้านในนะคะ เปิดออกมาเนี่ยข้างในมันจะเป็นจุกพลาสติกใสแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราแกะจุกพลาสติกใสออกก่อนนะ แกะดึงออกดึงออกไปเลยนะคะ แต่ว่าเราก็หาถุงพลาสติกเล็กๆนะคะ ใส่ไว้เก็บใส่ไว้ในรถนะคะ เผื่อบางทีเราไม่ต้องไม่ต้องการให้เขาฟุ้งกระจายเนี่ย เราก็สามารถเอาตัวเนี้ยมาครอบเก็บกลิ่นได้นะคะ เราเปิดแบบนี้แล้วเราก็หมุนหมุนตัวนี้เข้าไปเลยนะคะ หมุนตัวนี้เข้าไปเลย แล้วเวลาใช้งานเนี่ย เราก็แค่คว่ำขวด อ่า เราก็แค่คว่ำขวดแบบนี้ คว่ำขวดลงมาแบบนี้นะคะ สักพักหนึ่งเนี่ยกลิ่นมันก็จะซึมเข้ามาที่ไม้ใช่ไหมคะ พอกลิ่นซึมเข้ามาที่ไม้แล้วเราก็ตั้งขวดในลักษณะนี้ แล้วก็เอาเชือกเนี่ยไปผูกในจุดที่เราต้องการผูกไว้ในรถนะคะ อาจจะเป็นตรงที่ เอ่อ ที่ปัดน้ำฝน ไอ้ตรงคันเกียร์ที่ปัดน้ำฝน หรือว่าไอ้ตรงที่มันเป็น จุดที่สามารถผูกได้นะคะ หรือว่าที่เปิดไฟ เลี้ยวซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะมีก้านที่สำหรับ กดได้เปิดได้นะคะ แล้วก็ไปแขวนไว้ตรงนั้นได้นะคะ หรือไม่ก็แขวนไว้ด้านหลังเบาะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะส่งกลิ่นได้หอมดีเหมือนกัน ก็จะได้กลิ่นทั่วรถเลยนะคะ แล้วก็มันแก้อาการเมารถได้ด้วยถ้าเป็นกลิ่น Fresh Eucalyptus ของทางร้านบ้านดินหอมนะคะ เพราะว่าเราปรุงขึ้นมา กลิ่นจะคล้ายยาหม่องน้ำ อืม คล้ายๆแบบนั้นนะคะ ก็ มีอีกหลายกลิ่นค่ะ ก็มีกลิ่นพวกลาเวนเดอร์ เลมอนกราส rose ยูคาลิปตัส เปปเปอร์มินต์ คือมีหลากหลายกลิ่นตามกลิ่นอโรมาเลยค่ะ แล้วก็จะเน้นแนวที่เพื่อ บำบัดเพื่อรักษาอาการหรือว่าเพื่อ กระตุ้นความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีหมดเลยนะคะ ก็เน้นเป็นอโรมาไปนะคะ ขวดเล็กๆ แต่ว่าใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจก็ สอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ ราคาขวดละ ห้าสิบห้าบาทนะคะ โอเค วันนี้ก็มาสาธิตให้ดูเท่านี้ เผื่อว่า เอาไปใช้แล้วแบบ เออ ใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นาวก็เลย เรคคอร์ดเป็นคลิปให้ดูนะคะ โอเค ถ้าใช้เสร็จแล้วต้องการที่จะไม่ใช้งานอะไรเงี้ย เราเปิดฝาตัวนี้ เราก็เอาจุกตัวนี้กดปิดเข้าไปที่เดิม ขนาดตัวนี้มันจะอยู่ที่ สิบมิลลิลิตร นะคะ ให้ไปที่ สิบมิลลิลิตร แล้วก็ ราคา ห้าสิบห้า บาทค่ะ โอเค แขวนคว่ำขวดนะคะ เวลาจะใช้งาน เปิดจุกคว่ำขวด แล้วก็ไปแขวนไว้ในจุดที่เราต้องการจะแขวนในรถได้เลย ส่งกลิ่นหอมมากนะคะ ยิ่งบ้านเราอากาศร้อนๆเนี่ยกลิ่นมันยิ่งออก แล้วก็เซฟอยู่ในรถค่อนข้างจะดีมากๆค่ะ ก็ทำให้รถสะอาด กลิ่นสะอาดดีด้วยค่ะ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ